สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเลยนะคะหรือว่าอยาก support ทางตรงค่าชากาแฟตามข้างล่างนี้เลยค่ะได้แล้วนะคะให้ทุกคนนะคะ add ข้อความมาหาแม่หมอหน่อยนะคะแม่หมอจะให้วอลเปเปอร์เป็นการตอบแทนนั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาค่ะนะคะเช้านี้ยังเป็นวันหยุดอยู่นั่นเองนะคะบางคนก็ถ้าเป็นเอกชนไม่ทราบว่าจะแบบทำงานหรือเปล่านะคะเอาละค่ะวันนี้เราก็เลยตั้งใจทำว่านะคะชื่อตั้งชื่อ แรนดอมว่ากรรมตัวไหนนะคะกรรมตัวไหนที่เขายังไม่ปล่อยคุณเป็นเพราะอะไรและถึงเวลาหรือยังที่เขาจะปลดปล่อยคุณกรรมตัวไหนคะที่เขายังไม่ยอมปล่อยคุณเพราะอะไรนะคะและมันถึงเวลาหรือยังที่เขาจะปลดปล่อยคุณนั่นเองค่ะมาค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะมากรรมตัวไหนคะนะคะที่ส่งผลให้คุณได้เจออุปสรรคมากมายเหลือเกินในตรงนี้นะคะทำไมเขาไม่ยอมปล่อยคุณไปเพราะอะไรคะและถึงเวลาหรือยังที่คุณจะได้รับการปลดปล่อยปลดล็อกค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ กรรมนะคะตัวไหนก็คือกรรมทางด้านการเงินนะคะคุณจะได้รับการปลดล็อกในเร็ววันนี้ไม่เกินสองเดือนนี้นั่นเองนะคะกรรมที่คุณเคยทำกับคนอื่นไว้กรรมที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรกรรมในเรื่องไหนคะในเรื่องคุณเคยทำงานมาแล้วเราคิดว่าคุณเคยทำงานแล้วกรรมนี้ส่งผลให้คุณ ติดขัดในเรื่องการเงินและการงานแต่อีกไม่นานภายในสองเดือนนี้หรือสองอาทิตย์นี้คุณจะได้ปลดล็อกในเรื่องการเงินนั่นเองภายในสองอาทิตย์นี้นั่นเองและคุณจะได้ปลดล็อกนะคะทางเรื่องการงานโอกาสก้าวหน้าทางด้านการงานจะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จในทุกเรื่องราวนั่นเองนะคะนี่คือกรรมตัวไหนคะกรรมทางด้านการเงินนี่แหละค่ะเจ้ากรรมนายเวรนะคะเจ้ากรรมนายเวรที่ที่เขาไม่ยอมปล่อยแต่ตอนนี้เขากำลังจะปล่อยคุณแล้วภายในสองเดือนนี้นั่นเองเห็นไหมคะนี่คือเจ้ากรรมนายเวรของคุณและตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างคะขอให้ไพ่นำทางค่ะ น่ารักมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณให้คุณรักตัวเองนะคะถ้าคุณเป็นคนโสดให้คุณตั้งมั่นตั้งใจรักตัวเองตอนนี้ตอนเช้านี้กอดตัวเองกอดตัวเองในรถหรือว่าในห้องตื่นขึ้นมาเมื่อไหร่กอดตัวเองเมื่อนั้นแล้วชมว่าตัวเองมีความสุขแล้วตัวเองเป็นคนผู้มั่งคั่งร่ำรวยอะไรก็ได้ให้คุณชมตัวเองกอดตัวเองนะคะแต่ถ้าคุณมีคู่รักแล้วรักกันให้มากค่ะคุณจะได้เจอคู่รักนั่นเองนะคะนี่แหละค่ะกรรมตัวไหนคะเจ้ากรรมนายเวรมาแบบคู่รักก็มี ให้รักตัวเองให้มากๆสถานการณ์ปัจจุบันยิ่งคุณรักตัวเองกอดตัวเองมากเท่าไหร่ความสุขจะเข้ามาหาคุณคุณเป็นคนสร้างความสุขเองถ้าคุณปลูกต้นความสุขคุณก็จะได้ความสุขถ้าคุณปลูกต้นความสุขคุณก็จะได้ความทุกข์นั่นเองค่ะ โอ้โห กรรมหนักนะคะนะคะกรรมตัวไหนเหรอคะคุณมันมันมันเป็นกรรมกรรมที่มันผูกพันธนาการมาแต่ก่อนในเรื่องการงานนะคะธุรกิจการงานที่มันทำให้คุณติดขัดมีปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างคุณไม่ยอมปล่อยเขานั่นเองนะคะถ้าคุณไม่ยอมปล่อยยึดติดเขาไว้เขาก็จะอยู่กับคุณแบบนั้นล่ะค่ะเพราะอะไรคะเพราะคุณมองหาแต่ความทุกข์ คุณไม่เคยพยายามจะมองหาความสุขเลยนั่นเองนะคะแล้วคุณจะหลุดพ้นไหมคะกรรมนี้กรรมหนักเลยค่ะนะคะคุณทำอะไรคุณก็รู้สึกว่ามันติดขัดไปหมดนั่นเองนะคะในเรื่องความรักอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรคู่รักนะคะในอดีตชาติปางก่อนของคุณก็ได้นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอีกไม่นาน นะคะอีกไม่นานคุณจะได้รับการปลดล็อกนะคะชีวิตของคุณถ้าคุณใส่ใจในเรื่องใดเรื่องนึงสมมุติว่าคุณอ่อมคุณยมคุณเจอปัญหาต่างๆให้คุณเลือกมองหา เลือกมองหาในสิ่งที่มันทำให้มีความสุขตอนนี้คุณเครียดเงินไม่พอใช้หรืออะไรก็ตามนะคะอีกไม่นานแต่ตอนนี้ณสถานการณ์ตอนเช้านี้ให้คุณมองหาแต่ความสุขฟังแต่อะไรที่มีความสุขที่มี energy พลังงานบวกให้กับคุณแล้วคุณจะได้รับแต่ความสุขเข้ามานั่นเองนี่คือพลังบวกจากแม่หมอด้วยก็ได้นั่นเองนะคะทุกคนค่ะ นะคะเมื่อเราอยากจะให้ความสุขเข้ามาเราก็ต้องปลดล็อกความทุกข์ออกไปจากตัวเราก่อนนั่นเองค่ะนะคะนี่ค่ะนะคะแล้วอะไรคะนี่คือแปดเหรียญคุณไม่ต้องห่วงค่ะเมื่อมีแปดเหรียญคุณไม่ขาดแคลนแน่นอนค่ะการเงินคุณจะเข้ามาเงินมาจากการทำงานคุณมีทักษะคุณมีความรู้จงนำทักษะวิชาชีพของคุณนำมาสร้างให้มันเป็นเม็ดเงินของคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ ข ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณมีปัญหากับคู่รักนะคะ กรรมนี้เกิดจากคู่รักหรือว่าคู่รักคุณเป็นคนก่อสร้าง สร้างหนี้สร้างกรรมอะไรก็ตามแต่ เป็นคนที่คุณรักนั่นแหละค่ะ สร้างมันเป็นพันธนาการมาตั้งแต่อดีตชาติปางก่อน แต่ตอนนี้มันกำลังจะดีขึ้น คุณจะได้รับการปลดปล่อย จากกรรมครั้งนี้ค่ะนะคะ จากกรรมครั้งนี้ ถ้าคุณอยากปลดปล่อยให้คุณทำตามคลิปเมื่อคืนนี้นะคะ นะคะ วิเอ่อไป ประจบเทวดาตามลัคนาราศีแล้วคุณจะปลดปล่อยและที่สำคัญนะคะ ปล่อยชีวิตสัตว์สักหนึ่งตัว แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น นั่นเองคุณจะได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเองนะคะ แล้วนี่คือสองถ้วยความสุขของคุณจะกลับมาอีกครั้ง กรรมมันไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ เดี๋ยวมันก็มาหาเราความสุขไม่ได้ไปไหน เดี๋ยวมันก็มาหาเรา เพราะฉะนั้นให้คุณรู้จักปล่อยวางชีวิตให้ได้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ อย่าใจร้อน ใจเย็นๆ มองหาโอกาสของตัวเอง มองว่าตัวเองมีได้รับชัยชนะ เมื่อคุณมองว่าคุณเป็นผู้ชนะ คุณไม่มีกรรมแล้ว คุณก็จะเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าคุณมองว่าคุณเป็นผู้แพ้ อย่า อย่าใช้คำว่าผู้แพ้กับตัวเอง มันเหมือนเป็นการไม่รักตัวเองนั่นเองนะคะทุกคน นี่คือ Page of Swords นั่นเองนะคะ นะคะ เด็กถือ เด็กถือดาบนั่นเอง แต่เด็กถือดาบทั้งนี้ เป็นคนที่มุ่งมานะ คุณเป็นคนเก่งค่ะ คุณมีความทะเยอทะยาน ความทะเยอทะยานแม้แต่โจโฉก็ยังมีความทะเยอทะยาน จงนำความทะเยอทะยานของคุณนะคะ ลุกขึ้นมาสู้กับชีวิตนะคะ ชีวิตสู้มา เราสู้กลับนั่นเองนะคะ แม่หมอก็เจอเหมือนกันค่ะ แล้วกรรมนั้นมันจะไม่อยู่กับเราค่ะ ถ้าเราลุกขึ้นสู้กับมัน นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ลุกขึ้นสู้ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณมีความรู้ คุณ คุณเก่งอยู่แล้ว คุณมีสัมผัสพิเศษนะคะ คุณเป็นผู้ให้เสมอมา กรรมดีของคุณก็มี แต่ แต่เผอิญคุณมองเฝ้าแต่เฝ้าเหมือนปลูกผักอะนะคะ คุณปลูกผักชนิดหนึ่ง แต่คุณปักปลูกผักแต่ต้นแห่งความทุกข์ รดน้ำแห่งต้นแต่ต้นความทุกข์ คุณก็เลยมองหาความสุขไม่เจอนั่นเอง และนับจากนี้เมื่อคุณได้ดูคลิปนี้แล้ว คุณจะเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานนั่นเองนะคะ The High Priestess คุณเข้าใจคนอื่น คนอื่นมาขอความร่วมมือขอความช่วยเหลืออะไร คุณให้ตลอด แต่เวลากับตัวเอง คุณไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ของตัวเองได้เลย เขาเรียกว่าเส้นผมบังภูเขานั่นเองนะคะ และนับจากนี้สถานการณ์ใดจะเกิดขึ้นกับคุณคะ ในเร็ววันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เมื่อคุณเรียนรู้และตระหนักเข้าใจว่าเมื่อคุณมีแก้วใบหนึ่ง น้ำมันเต็มแก้วจะทำให้ยังไงให้คุณได้รับความสุข คุณก็ต้องถ่ายเทน้ำตรงนั้นนะออกให้มันเป็นครึ่งแก้ว แล้วคุณจะได้รับความสุข นี่คือสามถ้วยการเฉลิมฉลอง คุณจะได้รับการปลดล็อก จากเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเป็นอยู่ตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สิบให้คุณทำตามนะคะ เมื่อคืนคลิปเมื่อคืน เจ็ดศูนย์แปด เมื่อคืนนี้เราจะบอกทริคดีๆไว้อยู่นะคะ กลับไปดูนะคะ ถ้าใครยังไม่ดูแล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะประจบเทวดายังไง ให้ได้ทรัพย์ให้ได้ศีลให้ได้รับการปลดล็อก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคลื่นพลังงานของคุณ คุณจะต้องเติมเต็มความสุข ซื้อกุหลาบให้ตัวเอง กอดตัวเองนั่นเองนะคะ แล้วคุณจะมีแต่ความสุขนั่นเองนะคะ กรรมนี้คุณเป็นคนสร้าง คุณก็ต้องลบล้างมันได้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 และคุณเตรียมตัวรับข่าวดีเฉลิมฉลอง คุณจะได้ทำงานในโลกใหม่ๆ โลกใบใหม่ของคุณเป็นงานโลกออนไลน์ คุณเตรียมตัวรับความสุข คุณเตรียมตัวรับข่าวดีเลย กรรมกำลังจะปล่อยวาง กรรมกำลังจะปลดปล่อย ปลดล็อกคุณ ให้คุณได้รับนะคะ โอกาสดีๆ มันคือจังหวะชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนผ่าน ยิ่งคุณสร้างฐานบุญบารมีเยอะๆ ช่วงนี้สวดมนต์สร้างฐานบุญนะคะ ทำอะไรเกี่ยวกับบุญ ยิ่งจะทำให้คุณนะคะ ได้ปลดล็อกชีวิตได้เร็วขึ้น กรรมร้าย กรรมหนักจะกลายเป็นเบา สิ่งที่เบาอยู่แล้ว ถ้าใครนะคะ ไม่มีกรรมก็ดี มันจะหนุนนำให้มีคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครมีกรรมอยู่ หนักจะกลายเป็นเบานั่นเองนะคะ ช่วงนี้ทำบุญทำทาน อย่าลืมทำความสะอาดหิ้งพระนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือสิ่งที่กรรมหนักจะได้เป็นกรรมเบา นั่นเอง หรือไม่มีกรรมเลย หรือกรรมจะปลดล็อกให้คุณได้รับอะไรคะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะไม่เป็นชาวเกาะนะคะ คุณจะไม่เป็นชาวเกาะ คุณจะไม่ติดเกาะกรรมอีกแล้ว นั่นเอง กรรมจะไม่ติดเกาะกับคุณอีกแล้ว นั่นเอง นี่คือ The Wheel of Fortune นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณปรารถนา จังหวะชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนผ่านนะคะ ก้าวสู่กงล้อแห่งโชคชะตา คุณจะได้กลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่ง คุณกลับมามีความสุข เหมือนชีวิตได้ turning point อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ความสุขครั้งใหม่ นะคะ ความสุขครั้งใหม่ เริ่มนับศูนย์หรือเริ่มนับหนึ่ง เราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ คุณจะมีข่าวดี รับข่าวดี เตรียมรับข่าวดี เรื่องโชคลาภ เรื่องโชคลาภทางด้านการงาน แล้วคุณอาจบางคนอาจจะได้ไปงานแต่งสังสรรค์ ช่วงเวลานี้คุณจะมีความสุข แล้วคุณเตรียมรับได้เลยค่ะ ธุรกิจการงานของคุณจะเป็นงานโลกออนไลน์ โลกที่สองของคุณนั่นเองต่อค่ะ ฮ่า นะคะ มันกำลังจะจบลงค่ะ เจ้ากรรมนายเวรของคุณกำลังจะปลดปล่อยปลดล็อก นี่คือเจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปแบบคนธรรมดานี่แหละค่ะ เจ้ากรรมนายเวรที่มากรรมที่มาจากเพื่อนร่วมงานนะคะ กรรมที่เป็นคนสร้างเอง อารมณ์ของคุณก็คือกรรมชนิดหนึ่ง เมื่อคุณรู้ว่านะคะ คนทะเลาะกันหรือมีปากเสียงกัน ถ้าคุณเอาอารมณ์ไปเข้าร่วมในธุรกิจการงานของคุณ สมมุติว่าในกลุ่มของคุณมีการทะเลาะกันเกิดขึ้น คุณก็เอาอารมณ์ไปร่วมด้วย นั่นแสดงว่าคุณก็เจอกรรมอีกตัวหนึ่งแล้ว หมายถึงว่ามันไม่จบไม่สิ้นกัน แล้วก็มีแต่คำนินทา ก็ทะเลาะเบาะแว้งกัน นั่นเองนะคะ แต่ถ้าคุณไม่เอาใจและเอาปากคุณไปเข้าร่วม ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ทำอะไรคุณไม่ได้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ห้าไม้เหรอคะ ห้าไม้เท้าก็แค่ไม้จิ้มฟันนะคะ เมื่อคุณไม่เอาอารมณ์ ไม่เอาปาก ไม่เอาหู ไม่เอาอวัยวะที่รับฟังนะคะ เสียงคนอื่นพูด และเอาปากไปคุยแบบเรื่องไม่ดี ใส่ร้ายคนอื่น เมื่อนั้นกรรมก็ถูกปลดปล่อย นี่ค่ะ คุณได้ตื่นรู้ เปลี่ยนจากดำเป็นสีทองแล้ว Temperance คุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงสภาวะจิตใจของคุณ คุณได้เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานแน่นอนค่ะ เพราะภพตนุของคุณเป็นอะไรคะ เป็น The Lover และก็ High Priestess นั่นเอง High Priestess คือถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณเป็นผู้หญิงที่สวยนะคะ มอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคนอื่น ตอนนี้เจ้ากรรมนายเวรเขากำลังจะมาปลดล็อกคุณ ให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง นั่นเองนะคะนะคะ กรรมที่คุณสร้างขึ้นมานั่นแหละค่ะนะคะ ต่อค่ะ สามดาบ สามสามนะคะ สภาพจิตใจของคุณต้องรักษาสภาพจิตใจคุณจะได้โดนปลดล็อก เปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงทั้งนี้ เปลี่ยนแปลงทั้งสภาพจิตใจคุณด้วย ถ้าจิตใจคุณอ่อมคุณยม ยังไงกรรมตัวนี้ก็ยังเกาะกินหัวใจคุณอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณรู้สึกว่าคุณอ่อมคุณยม คุณต้องหา energy ดีๆเข้ามานะคะ ไปอยู่กับเด็กๆ ไปอยู่กับใครๆก็ได้ หรือว่าเปิดเพลงฟัง เพลงที่มีความสุขนั่นเอง หรือว่าไปแม่น้ำไปตรงไหนก็ได้ ที่มันทำให้ energy คุณดี นั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอเท่ากับเธอทำตัวของตัวเอง ถ้าคุณอยากปลดล็อกออกจากนะคะ กรรมครั้งนี้ กรรมที่มันเกาะกินหัวใจของคุณ ที่มันยึดติดจิตใจของคุณ ที่มันทำร้ายชีวิตคุณมาเนิ่นนาน เหมือนมันจะเป็นมะเร็งเนื้อร้ายด้วยซ้ำ นั่นเองนะคะ เมื่อคุณได้ตื่นรู้ครั้งนี้แล้ว คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะคะ ทำตัวเองให้มีความสุข นี่คือความสุขที่คุณจะได้รับ เมื่อคุณไม่ใส่ใจกับความทุกข์ คุณสร้างความสุขให้ตัวคุณเองได้ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความสุข ครอบครัวของคุณก็จะมีแต่ความสุข ใครๆก็จะมองคุณดีขึ้น ใครๆก็จะบอกว่า อุ๊ย ทำไมคนนี้เขาแบบหน้าตี หน้าตาดี เขามีความสุขจังเลย อยากเป็นเหมือนคนนี้จังเลย เดี๋ยวจะมีคนพูดถึงคุณแบบนี้ คุณต้องการให้คนพูดแบบไหนถึงคุณคะ นะคะ ถ้าคุณอยากให้คนอื่นชื่นชมคุณ อยากมีคุณเป็นไอดอล คุณก็ต้องสร้างสถานการณ์จำลองว่าคุณเป็นคนที่มีความสุข แม้ข้างในมันจะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่ข้างนอกคุณจะต้องมีความสุข เหมือนหลอกตัวเองนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงคุณนั่งสมาธิ สมาธิจะช่วยคุณได้เยอะนั่นเอง สร้างฐานบุญเยอะๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย สร้างฐานบุญเยอะๆ ช่วงนี้ ช่วงการเปลี่ยนผ่าน พลังงานบางคนมันจะ drop ลง บางท่านจะ drop ลงนั่นเองนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นให้สร้างฐานบุญเยอะๆ ไหว้พระสวดมนต์ และอย่าลืมนะคะ กวาดน้ำด้วยนะคะ ธูปไม่จำเป็นจะต้องจุดก็ได้ ถ้าเราสวดมนต์นั่นเองนะคะ และนี่คือกรรมที่นะคะ เขาได้มาบอกคุณแล้วนะคะ คุณนั่นแหละเป็นคนสร้างกรรมขึ้นมา ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง นั่นเอง แต่ถ้าคุณอยากปลดล็อก คุณก็ต้องมองหาสิ่งดีๆ อย่ามองหาสิ่งที่ขาด อย่าโหยหาสิ่งไหนถ้ามันเป็นของเรา มันก็เป็นของเราอยู่วันยังค่ำนั่นแหละค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 เมื่อคุณได้ตื่นรู้นั่งสมาธิทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ นี่คือการนั่งสมาธิเจริญภาวนา แต่ถ้าคุณเป็นศาสนาอื่น นะคะ คุณก็ทำในแบบศาสนาของคุณนั่นเอง และเมื่อคุณได้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ความสำเร็จนี่คืออะไรคะ คุณเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ความสำเร็จในใจคุณก็จะเกิดขึ้น คุณจะมาขอบคุณชีวิตของคุณที่มันผ่านอุปสรรคครั้งนี้นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ ชีวิตนี้เขาจะเจอความสุขไหมคะ สำหรับคนที่เข้ามาดู ห้าเหรียญนะคะ คุณอยากปลดล็อกนะคะ คุณจะได้ปลดล็อกเตรียมตัวเปลี่ยนแปลงโยกย้าย ห้าเหรียญคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะขาดแคลน เพราะในเมื่อคุณมีแปดเหรียญอยู่ การงานของคุณจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นสถานการณ์ทางด้านการเงินนะคะ ของคุณจะถูกปลดล็อก มันมีแม่กุญแจอยู่ตรงนี้นะคะ มีลูกกุญแจอยู่ คุณไม่ต้องกลัวค่ะนะคะ แต่ขอให้คุณมีพลังใจ ฮิวใจตัวเองให้ได้เท่านั้นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 แล้วอะไรล่ะคะ แล้วอะไรล่ะคะ สิ่งที่คุณเผชิญมา มันกำลังจะคลี่คลายด้วยบุญบารมีของคุณนั่นเองนะคะ ความสุขครั้งใหม่จะเกิดขึ้นกับคุณ มันเป็นสุขที่คุณเคยมีความสุขที่จริงความสุขจะเข้ามาหาคุณเร็วมาก ถ้าคุณมีจิตใจไม่อ่อมไม่ยมนั่นเอง ปลดล็อกตัวเองให้ได้ นั่นเองนะคะ แล้วนี่คืออะไรคะ ความสุขหกถ้วยนะคะ ถ้านะคะ ถ้าเป็นความรักนะคะ อาจจะเป็นรักครั้งเก่ากลับมายูเทิร์น หรือรักครั้งใหม่เป็นรักต่างวัยนั่นเอง หรือลูกหนี้เอาเงินมาให้เขารู้ว่า เอ้ย คุณก็ไม่มีเหมือนกันนะนะคะ คุณไม่มีเหมือนกันนะ เขาก็ไม่มี แต่เขาก็รู้ว่าคุณไม่มี เขาเป็นลูกหนี้ที่ดี เขาจะเอาเงินมาให้คุณ นั่นเองค่ะ ความสุขครั้งใหม่นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อกุหลาบให้คุณ แต่คุณต้องซื้อกุหลาบให้ตัวเอง เมื่อมีใครถามก็ยิ้มไม่ต้องตอบนะคะ ว่าใครซื้อให้ แต่ที่จริงเรารู้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนซื้อ แต่คุณจะมีโอกาส นี่คืออะไรคะ Knight of Cup นั่นเองนะคะ อัศวินถือนะคะ อัศวินถือถ้วยนั่นเอง จะมีคนมามอบโอกาส ยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณ บางทีอยู่ดีๆ คุณปุบปับรับโชคนะคะ มีคนมาเสนอโอกาสดีๆให้คุณ เป็นด้านความรัก เป็นด้านความสุขนั่นเองนะคะ หรืองานต่างๆที่มันจะทำให้ธุรกิจการงานของคุณได้รับความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ นะคะ ให้คุณ balance ชีวิต คุณต้อง balance ชีวิตให้ได้ ถ้าคุณ balance ชีวิตได้ ความสุขนี่คือการ balance ชีวิต คุณ balance ชีวิตได้แล้ว นับจากนี้ความสุขจะเข้ามาหาคุณอีกไม่นานนี้แหละค่ะนะคะ เมื่อคุณ balance ชีวิตได้นะคะ นี่คือความสุขที่จะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ ความทุกข์กรรมนะคะ กรรมกำลังจะหลุดลอยออกไปจากตัวคุณและนะคะ ในเร็ววันนี้แหละค่ะ ไม่เกินสองอาทิตย์หรือสองเดือนนี้นั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 และเมื่อคุณ balance ชีวิตตัวเองได้เข้าใจกงล้อแห่งโชคชะตากำลังปรับเปลี่ยนภายในเดือนเมษาจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันที่ สิบสอง สิบสอง เมษายนนั่นเอง และวันเปลี่ยนจริงๆชีวิตชะตาของคนเรานะคะ ที่เกิดในดินแดนสุวรรณภูมิจะมีการปรับเปลี่ยนตั้งแต่วันที่ สิบสอง แต่ว่าเปลี่ยนจริงๆคือวันที่ สิบสี่ ตามหลักเมืองนั่นเองนะคะ นี่คือชื่อเสียงของคุณจะกลับมาเลื่องลือและบือไกลอีกครั้งนั่นเองนะคะ เขาได้ปลดปล่อยคุณแล้ว กรรมที่คุณเจอหนักหนาสาหัส วิบากกรรมนะคะ มืดมิดมองไม่ออก นับจากนี้การเปลี่ยนผ่านชีวิตดีๆ ไม่ว่าคุณจะเกิดอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะ ผ่านเรื่องเลวร้ายอะไรมาก็ตาม ขอให้คุณรักตัวเองนะคะ รักษาใจตัวเอง แค่ตัวเองมีสุขภาพร่างกายที่ดี นอกจากนั้นปล่อยให้มันเป็นไปตามจังหวะชีวิต และที่สำคัญสร้างบุญเยอะๆ แล้วบุญจะนำพาให้คุณได้รับเร็วกว่าคนอื่นนั่นเองนะคะ ฐานบุญคุณมีมากเท่าไหร่ คุณจะได้ปลดล็อกเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคน และวันนี้เช้านี้แม่หมอบอกเลยว่า Congratulation เมื่อคุณ balance ชีวิตตัวเองได้นะคะ เข้าใจชีวิตตัวเองว่าทุกคนเขาก็เจอ เราก็ต้องเจอเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าขนาดคนรวยเท่าไหร่เท่าไหร่เขายังเป็นหนี้พันพันล้าน เราก็เป็นหนี้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วนี่คือเมื่อคุณ balance เข้าใจจังหวะชีวิตของคุณแล้ว สิ่งที่จะมาคือชื่อเสียง สิ่งที่สวยงาม ครอบครัวคุณจะมีความสุข ผลงานของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้งนั่นเอง ไม่ว่าคุณปรารถนาสิ่งใด สิ่งนั้นจะเป็นไปตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ